อยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินครับ ที่ที่วัยรุ่นเยอะสุดๆที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปเดินข้างนอกครับหาอะไรทาน แล้วก็เดินช้อปปิ้งด้วยนะครับเพื่อให้ชีวิตมันไม่กร่อยนะครับ ด้านข้างของเมเจอร์รัชโยธินจะเป็นย่านช้อปปิ้งครับซึ่งตอนนี้มีร้านดาดีโดร้าน ตำแหล นะครับมีร้านอาหารด้วยนะครับตอนแรกไม่มีครับ ด้วยความที่กำลังซื้อมันเยอะมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเดินหาอะไรทานก่อนครับแล้วค่อยมาช้อปปิ้งครับ น่าช็อปมากๆครับ อยู่กูไม่ก่อนเราไปเคเคครับ
ไม่หันหน้าอย่างต้องหันตูด
เรียกว่าซอยแรกที่อยู่ริมถนนก็ได้ครับสำหรับผมมันเป็นซอยสุดท้ายผมล้อมาจากอีกทางนึงครับอันนี้เป็นถนนพหลโยธินนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น ร้านเยอะๆครับของตัว ตลาดนัดข้างๆเมเจอร์รัชโยธินนะครับตอนนี้มีเซเว่นแล้วก็ มีเจ้าฮอกไกโดมิลนะครับ เป็นร้านนมร้านไอติม แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ประมาณ 2-3 ร้านทำให้ตรงนี้ดูดีขึ้นเลยเมื่อก่อนมันเป็นแผงครับเป็นแผงขายส้มตำผมจำได้ มีมิสเตอร์เชคมาเปิด ก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับแม้กระทั่งตอนนี้เป็นหน้าฝนก็ตามแต่วันนี้ฝนไม่ตกโชคดี3 ทุ่มกว่าแล้วครับคนยังดูหนังเยอะอยู่เลย สุดยอดครับเมเจอร์รัชโยธิน